อ๋อสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็น part ที่ 2 แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการลบไฟล์ขยะในเครื่องนะครับ เครื่องของท่านบางครั้ง ใช้ไปนานๆอันเนี่ย มันก็ค้าง แล้วก็ ไดรฟ์มันจะเต็มโดยไม่รู้สาเหตุนะครับ วันนี้เราจะมาลบกันนะครับ มาเริ่มกันเลยขั้นแรกนะครับ ก็เข้าหมายคอมพิวเตอร์ หรือคอมพิวเตอร์ของเราเองนะครับ เข้าไปที่ไดรฟ์ C ไดรฟ์ Windows นั่นเอง คลิกเข้าไปเลย แล้วก็เข้าไปที่ Temp ตัวนี้ครับ ไหนวะ แล้วก็กด Ctrl A Shift Delete ลบออก ก็ลืมบอกไป แฟ้มนี้เป็นแฟ้มที่ Windows สร้างข้อมูลไว้ชั่วคราวนะครับ ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับข้อมูลอะไรต่างๆเลย สามารถลบได้ แต่ก็เป็นแค่บางไฟล์แค่นี้ครับที่ Windows กำลังใช้งานอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ กดข้ามไป เสร็จนะครับ ต่อมาก็ให้ตัว Windows นะครับทำความสะอาดตัวของมันเองนะครับ ค้นหาขยะที่เราไม่ได้พบเมื่อกี้นะครับ ก็ไปที่ตัวนี้ครับข้างล่าง แล้วก็ไปที่ Drive Clean Up คลิกเข้าไปเลย แล้วก็ปิดมันซะคราวนี้ครับ เราก็รอนะครับ รอให้มันเสร็จฟังเพลงไปพลางๆก่อนได้นะครับ เพราะเครื่องผมมันไม่ได้ลบไฟล์ขยะมาหลายนาทีแล้ว
It's not a big, big thing if you leave me, but I do feel I will Miss you much. Miss you much.
เครื่องผมก็ ช้าไปหน่อยนึงนะครับ ก็เป็น Windows 7 แต่ CPU เป็นตัวเก่านะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วมาแล้ว คราวนี้นะครับ มันก็เป็นไฟล์ขยะในเครื่องนะครับ ทั้งหมด รวมถึงใน Recycle Bin นี้ด้วยนะครับ ถ้าเครื่องไหนนานๆ ไม่เคยลบเลย มันก็ขึ้นอยู่เกือบ 10 จิก หรือว่า 6 จิกกว่าๆนั่นเองครับ ก็เราก็สามารถลบได้ ทีนี้ครับกดปุ่มโอเคเลย ไม่ลืมบอก เดี๋ยว บางไฟล์ที่ คอมเขาไม่ได้ติ๊กไว้นะครับ แล้วก็ ติ๊กถูกให้หมดเลยครับ ด้านหน้านะครับ ต่อไปก็กดปุ่มโอเค แล้วก็ delete ไฟล์ โอเคครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ <coughs> ติดตามต่อ part 3นะครับ ข้างหน้าไว้เจอกัน ขอบคุณครับ